ลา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  เฮ้ยลงน้ำก่อนดีกว่า
หมุนปุ้ยแล้วครับ
ฮะ หมาหรือคนเนี่ย โอ้ย ว่ามันเสียงยัง ม่วนบ่
คักคักเลยครับพ่อ
ไปตาพืชตาพือ
ไปโลดลิงกัน
พี่เลี้ยง ผมจะพาไปเที่ยวรอบโลกกัน หาย
หาย พ่อพ่อน้ำเด้อ โอ้ยเนาะ
ปล่อยโลดไอ้ปล่อยโลดเดี๋ยวกลับมา
เลี้ยงตามน้องแม่ หายวับไปกับตาแล้ว เล่นแล้วก็หามองร้อน มีเราก็หามองร้อนบ่อน
โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน
โอ้
เต็มที่เลยครับพ่อ
ได้แล้ว โอ้ เย็นสบาย โอ้ นอนจะตีกันเด้อดิ เอา นอนซะ
ลมก็เย็น บรรยากาศก็ดีเด้มื้อนี้ กินต่อกินต่อครับ โอ้โห อะไรจะแฮปปี้ป่านนี้ หือลูกพี่เอ้ย เธอน่ะหือ <laughs> เที่ยวจนจุกชดเชยเมื่อวานพ่อโกหกเลยนะล่ะเนาะ ขึ้นรถหนีไปเลยเว้ยวันนี้เอาเต็มที่เลยครับ <laughs> วันเสาร์หน้าผมจะพามาเที่ยวที่สวนใหม่นะครับ สวัสดีครับ
จุ๊บจุ๊บ